ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກໆທ່ານ. สวัสดีค่ะ ມື້ນີ້ phengta ຢາກມາເວົ້າເລື່ອງ ຄົນສຳເລັດມີນິໄສແບບນີ້. ຄົນສຳເລັດ เขาจะมีวินัยตัวเอง เขาจะมีวินัยตัวเอง ตรงต่อเวลา แล้วก็มีความเชื่อมั่นตัวเอง แล้วก็กล้าตัดสินใจ กล้าตัดสินใจ แล้วก็เขาจะให้เกียรติคนอื่น แล้วก็เขาจะมีสติ แล้วเขาจะสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ บุคคล เขาจะมีนิสัย บุคคลสำเร็จคือ นิสัยของบุคคลสำเร็จ เขาก็จะคิดใหญ่ แล้วเขาก็จะลงมือทำ แล้วเขาก็จะมีวินัยในตัวเอง บังคับตัวเอง แล้วก็บังคับตัวเอง สามารถทำงานใหญ่ได้ กล้าตัดสินใจ แล้วก็กล้าลงมือทำ คิดแล้วก็ลงมือทำ แล้วก็มีวินัยตัวเอง บังคับตัวเองให้สามารถให้ตรงต่อเวลา ให้เกียรติคนอื่น แล้วก็ทำอย่างสม่ำเสมอ บุคคลสำเร็จคือจะมีนิสัยแบบนี้ phengta หวังว่าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านคือจะสร้างไอเดียให้ตัวเอง แล้วก็สร้างนิสัย แล้วก็ความสามารถ แล้วก็เรียนรู้ แล้วก็ลงมือทำ โอเค phengta หวังว่าพ่อแม่พี่น้องคงจะประสบความสำเร็จ มีชีวิตที่ดีขึ้น ຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ສະໜັບສະໜູນ phengta ທຸກຊ່ອງທາງ ແລ້ວກໍ please ກົດໄລ ກົດ Subscribe ໃຫ້ phengta ແດ່ເດີ້. Thank you for watching. See you guys next video. Bye.